สวัสดีค่ะ สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี ไม้งามคุณแหม่มค่ะเอ่อร้านเราอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ติดกับศูนย์นครชัยแอร์จังหวัดสุรินทร์ในตัวเมืองนะคะ ตัวอำเภอเมืองค่ะ ก็เน้นเป็นแคคตัสกระบองเพชรโชคเก้าชั้น แล้วก็ไม้มงคลอื่นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เรามาชมโชคเก้าชั้นกันค่ะ มีโชคเก้าชั้นแบ่งปันสวยมากนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่เคยยกยอดเลย ด่างดีด่างสวยนะคะ ติดฝักสองฝักนะคะ ฝักหนึ่งผสมติด แล้วก็ฝักนี้ก็เพิ่งผสมไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ เป็นสีสวยนะคะ สีม่วงชมพูม่วงเข้มนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้ ไม้ในกระถางสิบนิ้ว กระถางสิบนิ้วค่ะ สวยงามมาก ราคาเราเปิดราคาจริงอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท สำหรับคลิปนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สวยคุ้มค่าค่ะ สวยมากๆค่ะต้นนี้ โชคเก้าชั้นด่างชมพูม่วงค่ะ ใครถูกใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แอดไลน์ได้เลยค่ะ เบอร์นี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่ง ต้นนี้ก่อน ฝักสุก ว้าว เดี๋ยวเม็ดร่วง ต้นนี้เป็นโรค โรคไม้ด่างค่ะ เป็นโรคไม้ด่าง น้องมีความด่าง ติดมีเชื้อด่างนะคะ มีเชื้อด่าง แล้วก็ติดฝักหกฝักนะคะ ติดฝักหกฝักเลย สุดๆเลยค่ะ ต้นนี้ แล้วก็มีฝักสุกอยู่ จะร่วงไหมนี่ เนี่ยค่ะ ฝักสุกพร้อมไปเพาะไปทำจำนวนได้เลยนะคะ เด้งแล้ว ฝักเด้งแล้วไปเพาะได้เลยนะคะ จะต้องมีความได้ความด่างของของของเอ่อเชื้อเชื้อเขามีด่างอ่ะ น่าจะมีได้ลูกด่างได้นะคะ ต้นนี้คุ้มมากๆหกฝักนะคะ เราเปิดที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง คุ้มจริงๆนะคะสำหรับมือใหม่ลองเพาะลองลองเพาะลองทำจำนวน ลองดูนะคะ ต้นนี้คุ้มสุดคุ้มราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งเท่านั้นค่ะ ต่อไป ราคาดีอีกต้นหนึ่ง ไม้ดีไม้สวยนะคะ ด่างดีค่ะต้นนี้ มีดอกใหม่มาไม้ในกระถาง สิบ นิ้วค่ะ สิบ นิ้ว แล้วก็อายุไม้น่าจะประมาณ สาม ปีกว่าๆนะคะ มีดอกแล้วน่าจะผสมไว้แล้ว น่าจะติดนะคะ อันนี้น่าจะติด แล้วก็อันนี้ดอกเพิ่งจะมาค่ะ เดี๋ยวจะผสมให้นะคะ เดี๋ยวจะผสมให้ ต้นนี้ด่างดีด่างกระจายประมาณนี้ค่ะ ด่างดีด่างกระจายนะคะ ทรงใบ ทรงใบเขาเรียกทรงใบ สี่สิบห้าองศาค่ะ สี่สิบห้าองศา ใบเยอะนะคะ ใบเยอะ ต้นนี้อยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ เอฟ ซี ขานะคะ สวยงามมากค่ะ ทำไมถ่ายปีไปทางนู้นต้องถ่ายตรงๆ ไม่ต้องหลบแดด นะคะ ต้นนี้ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต่อไป นี่เหรอ ลูกทับทิมสยาม ลูกผสมทับทิมสยามค่ะ ว้าว ดูใบใหม่ของน้องนะคะ ด่างดีมากค่ะ ด่างดีมาก ด่างดี แล้วก็ออกเป็นเชื้อแดงๆเนาะ มีเชื้อแดง มีเชื้อแดง ดูหลังใบ สุดยอดค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้เราเปิดที่ราคา หกพัน บาท ลดได้ไหม ห้าพันห้าร้อย ก็แล้วกันนะ ต้นนี้อยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท จาก จาก หกพัน บาท ดูข้างหลังใบ ด่างอะไรขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้างหน้าก็สวยนะคะ ใบใหม่มาก็สวยมาก เหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแปะราคาก่อน เดี๋ยวจะลืม ห้าพันห้าร้อย บาท โอเคเลยนะคะ ใครถูกใจคลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ ราคานี้ ต่อไปค่ะ อันนี้ทรงใบแปลกดี จะเรียกว่าทรงอะไร แต่น้องมีเชื้อแดง การูด้าไหม ลูกผสมการูด้าค่ะ ใบนี้เป็นใบมันแก่แล้วเนาะ ใบนี้ใบมันจะแก่ มันก็ แต่ว่าดูใบนี้ค่ะ
แก่แล้วสีก็มีแดง
มีเชื้อแดงนะคะ ต้นนี้มีเชื้อแดง ก้านแดงแดงนะคะ ก้านแดงมาก แต่ว่าทรงฟอร์มมันยังไม่ได้เนาะ รอให้ฟอร์มมันมันใบเยอะกว่านี้ก่อน
ใบยัง
ใบยังยังน้อยไปนะคะ ถ้าใบเยอะกว่านี้ฟอร์มจะได้กว่านี้นะคะ ต้นนี้ สองพันเก้าร้อย บาท เอาไป สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวให้ให้ให้ตากล้องถ่ายให้ดูชัดๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแปะราคาไว้ เดี๋ยวจะลืม สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งเท่านั้นค่ะ จาก สองพันเก้าร้อย เด้อ คลิปนี้คลิปลดราคานะคะ ไม้แดงอีกสักต้นเถอะ คลิปนี้เราก็ลดราคานี้จาก สองพันเก้าร้อย เหมือนกัน ดูฟอร์มของน้อง สวยมากนะคะ สวยมากค่ะ ฟอร์มแบบนี้นะคะ สี ลูกผสมทับทิมสยามค่ะ สีแดงดีนะคะ มีเชื้อแดงค่ะ มีเชื้อแดงต้นนี้ เราเปิดที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ ลดมาเหลือ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ต้นนี้ สวยค่ะ สวย สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แดงอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็แดงแดงนะคะ เชื้อแดงแบบนี้ค่ะ ลูกผสมทับทิมสยามอีกต้นหนึ่งค่ะ ลูกผสมทับทิมสยาม จาก สี่พันเก้าร้อย บาทเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ โอเค ต่อไปมาดูต้นย่อมเยาวที่จับต้องได้ อู้เฮงเฮง ดูเฮงเฮงสักสักหน่อยหนึ่ง ว้าว สวยมากค่ะเฮงเฮง เฮงเฮงจะเป็น น่าจะมีเชื้อทับทิมเนาะพ่อเนาะ มีเชื้อทับทิมลายแบบนี้เชื้อทับทิมนะคะ ก้านม่วงนะคะกระดูกดีก้านม่วงม่วงเลยนะคะ ฟอร์มสวยมากค่ะเฮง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 เจ็ดนะคะต้นนี้ราคาข้างกระถาง สี่พันเก้าร้อย บาท คลิปนี้เอาไป สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งเฮงเฮงเจ็ดนะคะ ต้นนี้พลอยชมพู พลอยชมพู ว้าวนะคะ สวยมากนะคะ น้องมีความเป็นสีชมพูระเรื่อนะคะ วันนี้ถ่ายคลิป สิบเอ็ดโมง แดดแรงแดดแรงถ้าเช้าเช้าแดดดีชมพูจะดีกว่านี้นะคะดูดอกแม้กระทั่งกลีบดอกก้านดอกก็ยังเป็นสีด่างชมพูแบบนี้นะคะ ต้นนี้ข้างกระถางอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทพลอยชมพูเอาไป สามพันเก้าร้อย บาท มันจะลดอะไรขนาดนี้คลิปนี้ลดสุดๆเลย
ไม้ใหญ่ทั้งหมด
ไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยฟอร์มดีฟอร์มดีฟอร์มใหญ่สวยมากๆนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทสำหรับพลอยชมพูเดี๋ยวเขียนราคาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะลืมนะคะจาก สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ พอแล้วล่ะยิ่งยกนี่ยิ่งจะแบบลดเยอะอะ <laughs> มาดูซุปเปอร์บัมกันก่อน บัมบัมนะคะ ซุปเปอร์บัมจะมีราคา อันนี้เป็นราคาย่อมเยา อันนี้หน้าเรียบหน้าเรียบออกยับนิดๆนะ มียับยับนิดหน่อยนะไม่ไม่ไม่ยับมากนะคะไม้ในกระถางสิบนิ้วค่ะกระถางสิบนิ้วซุปเปอร์บัมต้นนี้ ชืบนะคะสวยงามมากใครยังไม่มี มีดอกแล้ว ผสมโชคเก้าชั้นได้ไหมน้อ ลองดูนะคะเป็นตระกูลหน้าวัวใบเหมือนกันเดี๋ยวจะลองผสมดูนะคะมีดอกออกมาต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ฮะ สำหรับซุปเปอร์บัมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ถูกมาก
อ่าเพราะมันใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งโชว์อีกสักต้นหนึ่ง อู้แม่เจ้าเว้ยนะคะ
ยับพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ยับอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ยับนะคะ ยับเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สิบนิ้วสวยๆ ซุปเปอร์บัมซุปเปอร์บัม ต่อไปนะคะ น้องโชค อันนี้สักหน่อยหนึ่งเถอะ น้องสวยออร่ามากค่ะ ว้าว
ฟอร์มใหญ่ๆ
ฟอร์มใหญ่นะคะ ของเราขายไม้ฟอร์มไม้ใหญ่สวยๆนะคะ กัดสีดีสีเด่นสีชัดนะคะสำหรับสวนเรานะคะ ไม่ต้องลุ้นนะคะว่าจะสีมาแบบไหนอะไรยังไง เพราะสีเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกผสมทับทิมสยามนะคะ ด่างกระจายด่างสวยด่างสเตียทุกใบสวยมากๆค่ะต้นนี้ ต้นนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ฟอร์มดี สวยมากๆค่ะ ผสม ผสมติดแล้วหนึ่งฝักนะคะหนึ่งฝัก
ฝักใหม่กำลังมา
ฝักใหม่กำลังมา เดี๋ยวจะผสมให้อีกนะคะ ดูใบยอดของเขาด่างสวยมาก ไม่มีใบไหนไม่ไม่ไม่ด่างเลยสำหรับต้นนี้นะคะ
ไม่มีไปไหนไม่ด่าง
ด่างทุกใบจริงๆนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต่อไป เฟิร์นโอซาก้า อู้ทำไมหนักจัง ดินเยอะเหรอ โอซาก้านะคะ กระถางสิบนิ้วสวยๆเลยนะคะ สิบนิ้วสวยๆ สองร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่รวมส่งนะคะ ยังไม่รวมส่งเป็นราคาหน้าร้านค่ะ มีสองต้นนะคะ สองต้นแบบนี้ สวยมากนะคะ เฟิร์นโอซาก้า มีประดับสวนไว้ มันจะเป็นทรงใบหยิกๆนะคะ พลิ้วๆ สวยๆ
สวยสวยมาก
จัดสวนสวยมากๆค่ะ โอซาก้า สองร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่รวมส่งค่ะ อันนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นผสมเรเนซองส์ ผสมเรเนซองส์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ โชคเก้าชั้นผสมเรเนซองส์ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นด่าง ดำ ส้มแดง
ส้มแดง
ส้มแดงนะคะ ต้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งส้มแดงนะคะ เอาที่สีจัดๆสวยๆ ว้าว ต้นนี้ อือหือ ดูสีของน้อง ขนาดแดดแรงๆขนาดนี้ยังได้ความเป็นชมพูขนาดนี้ ต้นนี้
ด่างทุกใบ
ว้าว ลดได้ไหมคะ สองพันเก้าร้อย เหลือ สองพันห้าร้อย โอเค สำหรับคลิปนี้ของเรานะคะ สองพันเก้าร้อย บาท เอาไปเลย สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง น้องเป็นสีชมพูแดง
ชมพูแดง
ชมพูแดง ไปราคาก่อนแป๊บหนึ่งกันลืม สองห้าศูนย์ศูนย์ รวมส่งค่ะ จาก สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ขา ต่อไปเอาต้นเล็กสักหน่อยหนึ่ง ต้นเล็ก อันนี้จะเป็นลูกผสมทับทิมสยาม
ชมพู
ยังไม่กัดสีอะนะ จริงๆจะต้องเป็นสีชมพู
ชมพูยังยัง แต่ ต้นก็สีชมพูเข้ม
ต้นชมพูก้านชมพู ขนาดนี้ จะต้องกัดสีสวยมากนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ลดได้ไหม หนึ่งพันห้าร้อยไม่แพงนะอ่ะโอเคยังไม่ลดต้นนี้สวยสวย หนึ่งพันห้าร้อยบาทเพราะว่าทรงใบสวย
ต้นนี้ฟอร์มดีนะ สะโพกสวยด้วย
สะโพกสวยเนี่ยสะโพกชิดทรงใบสวยแล้วก็ compact form หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็ต้นเล็กต้นนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ก้านม่วงมาก
อืมต้นสวย
ก้านสวย แล้วก็ใบยอดมากระด่างดี หนึ่งพันสองร้อยบาทเอง เอฟ ซี ขานะคะถูกมากๆเลยนะคะถูกมากๆต้นนี้ก็เก้าร้อยบาทรวมส่ง
อันนี้ก็ไปเจ็ดร้อยพอเอา
เอาเจ็ดร้อยโอเคค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งค่ะ โอ้โห
มี
ไม้ใหญ่ขนาดนี้ราคานี้จะไปหาที่ไหนได้นะคะ
ด่างทุกใบนะครับ
อันนี้ใบนี้ด่างมาเยอะมากเลย
ด่างเยอะแต่ยังไม่กัดสี
ยังไม่กัดสีอันนี้ถือว่าด่างเยอะมากนะคะป้ายเยอะมากๆเลย แล้วก็รูฟิด้าด่างหกสิบบาทยังไม่รวมส่งนะคะ ต้นนี้ เก้าร้อยบาท เอาไปแปดร้อยก็แล้วกันนะคะ
ใบกลม
ใบกลม แปดร้อยบาทรวมส่งใบสวยนะ
ด่างชมพู ด่าง
ใบมันบิดบิดพลิ้วๆสวยมากเลย
สะโพกสวย
สะโพกสวยสะโพกชิดค่ะ เน้นเอ่อไม้งามๆสะโพกสวยสะโพกชิดแบบนี้ ต่อไปต้นนี้ พ่อค้าหยิบมา ต้นนี้ยังไม่เคยเปิดราคานะ ชมพูม่วง
ม่วงชมพูม่วง
ชมพูม่วงอันนี้ใบนี้จะมันจะมีตำหนิเนาะเสียดายฟอร์มไม่ได้ใบนี้
ใบใหม่มาเขามีแปลกๆด้วยนะ
อันนี้คืออะไร
ปีกใบเขานะ
ปีกใบก่อนแล้วก็ค่อยจะเป็นใบยอดมา <laughs> อันนี้นะคะเปิดเท่าไหร่ดี
ก็ก็แปด แปดร้อย
แปดร้อยบาทรวมส่งโอ้โหตายแล้ว ถูกเกินนะคะอันนี้ค่ะม่วงเข้มมากๆเลยนะคะดูกระดูกใบสิ
ม่วง ใบใหม่ยังกัดสีไม่เต็มที่นะ
กระดูกใบม่วงสุดๆเลยอ่ะแล้วก้านเขาจะเป็นม่วงดำซะด้วยนะคะขอแปะราคาก่อนแปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แล้วก็เล็บครุฑศรีลังกา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยังไม่รวมส่งนะคะสำหรับเล็บครุฑศรีลังกานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมส่ง
ผสมเรเนซอง
ว้าวต้นนี้
สวยมากตัวนี้
ลูกผสมเรเนซองส์ค่ะ
โตฟอร์มสวยแน่นอนตัวนี้
ฟอร์มสวย จริงๆชอบใบยาวๆแบบนี้นะมันก็ดูดูดูมีเสน่ห์ดีและสีของน้องมีความเป็นสีแดงด้วย ต้นนี้เพียง หนึ่งพัน บาท จาก หนึ่งพัน บาทนี่คือราคานี่นานแล้วนะแล้วน้องโตมาขนาดนี้ก็ยังเป็น หนึ่งพัน บาทอยู่ยังเรายังไม่ได้บวกยังไม่ได้เพิ่มเลยนะคะ
เรเนซอง
หนึ่งพัน บาทรวมส่งลูกผสมเรเนซองส์ค่ะ ใบเลื่อยด่างใบเลื่อยด่าง สามร้อยบาทนะคะยังไม่รวมส่งนะคะขอไปกับต้นอื่นนะคะราคาที่ยังไม่รวมส่งอ่ะเปิดตะกร้าใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ใส่ได้ถึง สามสี่ กระถางเลยนะคะ คุ้มค่านะคะคุ้มค่า มาดูอันนี้กัน อู้ต้นนี้สวยมากๆนะคะต้นนี้สวยมากๆม่วงแดง ม่วงแดงนะคะต้นนี้
ใบใหม่ด่างดีแต่ยังไม่กัดสี
ใบใหม่มาด่างเยอะมากเลยนะคะยังไม่กัดสีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ซูมชัดๆหน่อย ม่วงแดงนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ มันมืดใช่ไหมคะย้อนแสง ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ด่างชมพู ด่างทุกใบ ต้นนี้อยู่ที่ราคาเก้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ เก้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ยังไม่เคยเปิดราคา ต้นนี้ นะคะ ก็จะออกเป็นสี
ลูกผสม
ขอบม่วงนะคะลูกผสมทับทิมสยาม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งใบกลมสวยทรงดี
ใบกลม
compact form นะคะ
สียังไม่กัด
ด่างสเตียด่างกระจายนะคะยังไม่กัดสีกัดสีจริงๆออกเป็นสีม่วงเลยนะคะต้นนี้
กำลังจะกัดสี
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งต่อไปต้นนี้เราได้ด่างเราได้สองยอดเลยด่างสวยมากยอดยอดที่หนึ่ง แล้วก็ยอดที่สอง อู้สวยอะไรขนาดนี้ ได้สองหน่อนะคะสองหน่อสองยอด มีรากทั้งสองแล้ว
มีรากแล้วแยกได้
ใช่แยกได้เลยพร้อมที่จะตัดทำจำนวนได้เลยต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง คุ้มมาก คุ้มมากเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งขออนุญาตแปะราคาก่อน เดี๋ยวจะลืมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะต้นนี้ ต่อไปไม้ไม้แบบนี้บ้างชอบความ